I'm so sorry that I talk bad with you that night. Uh, you come to my apartment, it only my fault. So sorry ครับ
I accept your apology. Are you done with your business here? Have a safe journey home.
อ่าช้าหน่อยดิฟังไม่ทันอ่ะ รู้ไหมกว่าจะได้ประโยคนี้มาต้องยืม Talking Dict ไอ้ปิมมาแปลเป็นวันๆเลยนะ
แล้วมาทำโม้เรียนเก่ง
อืมแล้วเมกันบอยแถวนี้เขารับสอนไหมอะ
ต้องถามว่าเขาหายงอนหรือยังก่อน
ยูไอขอโทษจริงๆคือวันนั้นไอสติหลุดไปหน่อยอะแล้วขอโทษที่พานอยู่ไปแบบนั้นแต่ว่าวันเนี้ยไอเข้าใจแล้วนะว่ามันแม่งไม่ใช่ความผิดใครเลยอะไอมันเป็นหมาบ้าไปเอง
อะไร เดี๋ยวมือมือ
ก็ทำไมเรากอดหน่อยไม่ได้หรอคิดถึงอะ
ไม่เอาจะเก็บผ้า
เดี๋ยวเรื่องงานบ้านต้องให้พ่อบ้านใจกล้าแบบผมจัดการให้เฮ้ยแล้วคนอื่นไปไหนหมดอะ
ไอให้พวกเขาพักกันอยู่ในบ้านอะเดี๋ยวพรุ่งนี้จะมีงานใหญ่
งานอะไรอะ
งานศพครอบครัวเอี่ยมผล
เอ่อจัดงานที่ไหนให้ไอติดต่อวัดให้ไหม
จัดที่นี่แหละน้าเจี๊ยบเขาเคยพูดไว้อะว่าทุกคนยังไม่เคยมีงานศพเป็นของตัวเองเลยไอก็เลยอยากจะจัดงานศพให้อยากให้มันเป็นเหมือนงานเลี้ยงส่งท้ายอะที่ทุกคนมีความสุขไม่ต้องมานั่งร้องไห้ ไอไม่รู้เลยว่า พวกน้าเจี๊ยบเขาจะหายไปตอนไหนอ่ะ ตอนนี้ทุกคนยังอยู่กันพร้อมหน้าพร้อมตา ไอก็เลยอยากจะรีบจัดงานให้
อืม งั้นเดี๋ยวไอมาช่วย เดี๋ยวพรุ่งนี้เราไปซื้อดอกไม้กัน ไอจำได้ว่าสีน้ำชอบดอกกุหลาบสีขาวนะ แล้วหายโกรธยังอะ
หายโกรธตั้งแต่ Talk Bad with you แล้ว
แล้ว กอดได้ยัง
จะกอดก็กอดดิ
ยังเฝ้าตามหากันเพื่อหวังจะพบเธอ ภายใต้ความเหงา ของหัวใจ แค่ได้พบเธอคนนั้น แม้อยากเย็นแค่ไหน ต่อให้ทางที่เหลือจะแสนไกล เท่าไรก็ยอม